เรามองว่ารายได้บริษัทเราอยากจะให้เติบโตได้ปีละประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วโดยปกตินะครับ คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจค้าปลีกค้าส่งก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆกึ่งแมคโครกึ่งโลตัสนะครับทั้งที่จังหวัดขอนแก่นและก็ที่จังหวัดมหาสารคามพอดีพี่น้องสามคนก็เล็งเห็นแล้วว่าเราน่าจะเพิ่มรายธุรกิจไปพัฒนาอสังหาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ถือว่าเราก็มีที่แล้วก็เราก็สนใจเรื่องที่เรื่องทางนะครับพอดีเป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวก็คือพอดีพี่ชายคนโตเนี่ยเขาเก่งจบทางด้านไอทีมานะครับแล้วก็พี่ชายคนรองเนี่ยจบทางด้านวิศวะนะครับโยธาแล้วก็ผมก็จบทางด้านการตลาดมาทั้งหมดก็เลยรวมกันสร้างบริษัทนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็บริษัทนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พอทำไปได้สัก ห้าหก ปีเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าระบบข้างในเนี่ยเราไม่ดีเราก็จะไม่สามารถโตได้กว่านี้เราก็แค่ทำได้ทีละโครงการแล้วก็จบไปแล้วก็ถ้าระบบไม่ดีเนี่ยโอเคอาจจะได้กำไรแต่ว่าเราไม่เห็นตัวเลขจริงๆว่ากำไรจริงๆเป็นเท่าไหร่ยังไงเพราะว่าเนื่องจากถ้าระบบคุณไม่ดีเนี่ยระบบ check and balance ไม่ได้เนี่ยมันจะไม่เห็นเลยว่าจุดรั่วจุดบอดของโครงการจุดรั่วจุดบอดของบริษัทอยู่ที่ตรงไหนหลังจากนั้นเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราอยากจะเติบโตกว่านี้นะครับเราก็สนใจการใช้ตลาดทุนจริงๆก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะทำให้ที่บ้านเห็นด้วยว่าจริงๆสามคนออกมาเนี่ยก็สามารถทำธุรกิจสร้างธุรกิจของตัวเองได้แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับ ที่เปิดขายเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สี่โครงการจะเน้นอยู่ที่ศูนย์ราชการใจกลางเมืองแล้วก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยกลุ่มนี้จะมีคือ demand จริงของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยจะมีกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็กลุ่มข้าราชการนะครับแล้วก็กลุ่มรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นบ้านที่เราทำเนี่ยเราก็เลยจะเน้นการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นแนวราบก็เช่นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์นะครับในช่วงแรกเนี่ยเราขอโฟกัสที่ภาคอีสานก่อนนะครับเพราะว่าจังหวัดมหาสารคามเนี่ยถ้าในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือเป็นอันดับที่ห้าของภาคอีสานเพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องมีอันดับที่สี่อันดับที่สามอันดับที่สองและอันดับที่หนึ่งก็คือมีโคราชขอนแก่นอุดรอุบลซึ่งเป็นจุดเป้าหมายต่อไปของเรานะครับโดยตัวเองเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดขอนแก่นขับรถไปทำงานที่จังหวัดมหาสารคามทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพิจารณาแล้วว่าจังหวัดต่อไปที่น่าจะเข้าไปลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราคิดว่าเราน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดมหาสารคามนะครับในเรื่องของจำนวนโครงการและในเรื่องของจำนวนยอดขายต่อปีนะครับแต่ว่าพอเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยต้องทำการเติบโตให้กับผู้ถือหุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องหาวิธีการยังไงก็ได้ที่จะให้เติบโตยิ่งขึ้นกว่านี้ในอัตราที่เร่งจึงมองเห็นว่าไปเปิดขอนแก่นเพิ่มไหมถ้าเราเปิดขอนแก่นเพิ่มได้ในจำนวนโครงการที่จริงๆน่าจะได้จำนวนโครงการได้มากกว่าสารคามด้วยซ้ำยอดขายก็อาจจะเป็น double ของปัจจุบันนี้ได้เรา มองว่ารายได้บริษัทเราอยากจะให้เติบโตได้ปีละประมาณ ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วโดยปกตินะครับในทุกๆปี เนื่องจากว่าเราเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเราก็ต้องดูแลในส่วนของผู้ถือหุ้นด้วย อนาคตอาจจะมองเรื่องการหาทรัพย์สินเพื่อการเช่านะครับเพื่อมาเพิ่มศักยภาพให้ได้รายได้ที่เป็นรายได้ประจำส่วนเรื่องของการขายเนี่ยก็ขายไปนะครับรายได้ก็จะมาจากสองทางนะครับผู้ถือหุ้นเราเนี่ยก็จะเบาใจขึ้นว่าเรามีรายได้ประจำแล้วนะต่อให้มีวิกฤตหนักๆเนี่ยเราก็จะสามารถคงยอดรายได้คงกำไรได้นะครับ จริงๆจุดแข็งของเราเนี่ยที่เป็นมาตลอดนะครับก็คือการควบคุมต้นทุนแล้วก็การหาที่จริงๆการหาที่เนี่ยคือใจของการทำอสังหาริมทรัพย์เลยในย่านเดียวกันเนี่ยอาจจะมีที่ที่เขาต้องการขายอยู่สิบแปลงคุณสามารถหาที่ที่ถูกที่สุดในทำเลนั้นเพื่อมาทำได้หรือเปล่าถ้าราคาต่อไร่ต่างกันประมาณจากหกล้านเหลือสามล้านก็ต่างกันครึ่งต่อครึ่งแหละมันก็เลยทำให้ผลมาจิ้นของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่สูงนะครับในตลาดเรามีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กำไรสุทธินี่อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆในอัตราส่วนของกำไร อยากจะเรียนว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะไปเหมารวมทั้งหมดว่าไม่ดีทั้งหมดก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวอสังหาที่เขาเรียกว่าได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่จังหวัดที่มีการท่องเที่ยวแต่จังหวัดที่ไม่มีการท่องเที่ยวคือพึ่งประชากรในจังหวัดเองเนี่ยเขาก็ยังไปได้ด้วยดีของเขาอยู่อยากจะฝากว่าเวลาดูอสังหาเนี่ยก็ดู DHOUSE ด้วยนะครับ